เอาสิ
ขอบคุณคนมองนะ
ห้อง master bedroom ใหญ่มาก
ไหนไปดู
เดินไป
บ้านหลังอย่างมากเลยจะปวดขาโอ้ย เอาพัดบิวอินดีตัวหลัง
สาตาบอก
ฮะ
สาเร็วสาสาตาม
แม่บ้านโตเกียวต้องใส่ชุดนี้ไหม
เออสาสา
ใช่จ้า
อันนี้ master เหรอฮะ
ปั๊บ
ค่ะอันนี้ master bedroom
เออ
เด็กบ้านเด็กเด็กการที่มีได้เลย
แต่ว่าผมจะบทุกอย่างหัวหัวราคาสั่งมา
เออ
บอสโนตว่าไงได้ยินข่าวว่าบอสโนตมาดูบ้านหลังนี้แล้วว่าบอกว่าไม่เอา
ใหญ่มาก
เอาหรือไม่เอาบ้างมา
อืม
เขาบอกว่าจะเอากว้างเพราะว่า ข่อยหนีไม่นกแล้วข่อยรำคาญ แม่ข่อยวางจม
มีที่นอนเนี่ย
อุ้ย นี่ไง
มีมีอะไรนะ
นี่ค่ะ โปรเจกต์
มีอยู่ก่อนซื้อไหมฮะ
ทดลองอยู่ไงเช่นแบบว่าเปิดทดลองอยู่บอแต่ว่ามีรีวิวแบบว่าลูกค้ามากแบบ
เออตัวลองอยู่
เออเออเออ
ก็เราก็รีวิวว่าคนอยู่จริงๆมันเป็นยังไง
ก็มาเลย อ๋อเดี๋ยว
ตรงนี้ ทำผ้าม่านดึงปิดนะจะจะแต่งตัว
ทั้งหมดทั้งหมดนี้แถมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ให้เสื้อด้วยค่ะ
ให้เสื้อไปทำ
ถ้าซื้อใช่ไหม
ให้ทุกอย่างเลยค่ะยกให้หมดเลย
ให้เสื้อไปทำงานด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
พี่น้องขอมาเบิ่งบ้านบอลเราบ่เอาขอกระสีเอาเด้นี่ ตัดสีอุ้ยห้องน้ำเลยนี่
ค่ะ
ปั๊บ ลงอ่างสิ
บอสลงแช่ได้
มีอ่างให้ลงด้วย
แม่แช่อ่างเหรอเมื่อคืนนี้เพิ่งแช่อ่างเลยไหม
เหรอ
เมื่อคืนเราเดือดแช่อ่างอยู่
บอกต้องไปแชร์กันเลยเนี่ย
คนเท่าไหร่
ก็ดูสองพันสองแล้ว
ฟ้าค่ะ
มาเบิ่งบ้านพี่น้อง ไว้กับแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ แต่ว่าบอลมากกว่าแล้ว แต่ว่ามาต่อเพิ่นเท่าไหร่อันต่อเพิ่นจนเพิ่นเมื่อย เศรษฐีเขาขอนแก่นมาต่อคาซอนแน่แท้ เพื่อที่เป็นระเบียงแบบว่า เลิศๆเลยนะ
ปาดมุมสวยมาก
ตอนนี้อยู่ขอนแก่น
มันอยู่เขาใหญ่เลย วิวแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องไหนที่เราไม่ไป
นู่นฝั่งนั้นค่ะ
อันนี้ห้องโถง ถ้าบอสบอสเอาบอสไปเจ้าเด้อแท็กหาเราหน่อยพี่น้องเราอยู่ใส่แล้วตอนนี้เราอยู่กรุงเทพบอ
อยู่
ถ้าบอสไม่เอาบอสไปเจ้าเองหลังนี้ ต่อก่อนต่อราคาก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเฮียมาให้ต่อ
นี่ห้องหนึ่งนะนี่
เฮียกำลังตามมา
เปิดแล้วไม่แล้วก็จะเสียเลยพักผ่อนมาล่ะ
ว่าเป็นอย่างละมัก
เขามักเบา
ละมักว่า
แต่ว่าพี่น้องซ้ำซ่าบ้านมาแล้วกับมาอยู่นี่ถาตัว แต่ว่าผู้ใดผู้ใดโอนก็ผู้ใดก็ได้ก่อน
อืม
เดี๋ยวไปโทรไปหาอันโทรกับซอก่อน เป็นไหนกู้ก่อน อันนี้เป็นห้องแบบว่าเหมือนห้องลูกลูกไหมลูกเจ้าของบ้านไหมฟิลนี้ไหม
เมียน
ใช่ค่ะลูกคุณผู้ชาย
ห้องเด็ก
ลูกคุณผู้ชาย
ลูกเด็กผู้ชาย
น้องโตเกียวอะไรก็นอนนี้ได้เนาะห้องผู้ชายแล้วนี่
ค่ะน้อง
ใช่
เด็กผู้ชาย
เมียน
ห้องเด็กผู้ชาย
นี่ไงดูจากสภาพเด็กสิ
นี่ไง
เอา
ผู้หญิง
ห้องนั้นก็เก๋นะ เพื่อเรียนดีกันสูงนะจีเนาะ
ขนาดอันนี้ห้องรองจากห้องใหญ่แล้วนี่
เพื่อเรียนสมราคา
ออกมาแต่งตัวตรงนี้แล้วค่อยค่อย
บอสมือบอสเอาไปเจ้าเองจบ
ปิดอันนี้ไปไหม
บอสบอสหน้าแรก กูคนละคน
ในห้องแบบ
สวัสดีคุณซูสี่พันห้าครับ
เด็กตาเด็กหญิง
บาริสาค่ะ
ห้องนาฬิตาละลูก ห้องตอนมาตอนตอนเรามามันไม่ใช่แบบนี้เนาะมันเป็นอีกแบบนึง
ยังยังยัง
อืม
ตอนนั้นยังไม่ได้จัดเต็มขนาด
อันนี้ห้องนาฬิตาพี่น้องโอ้ยมึงดู พูดอะไร
โอ้ยบัว ป้าเปอร์บัวเบอร์
ประตูโค้ง
อลังมากประตู
อืม
บอลโนแล้วบอกประตูโค้ง
โค้ง
เอาเนี่ยออกถ้าไปทางวัดตั้งหน่อยแต่ว่ากับเราจะมองไป
กระเลิดอยู่
ใหญ่ดีนะ
แต่ฉันมาห้องน้ำ มีรับเอ้ยห้องน้ำก็กว้างดีดี เพนนมาต่อแล้วเพนนบอกว่า จะต่ออีก
โอ้ยซ่อนไฟซ่อนเฟย
เราดูเท่าไหร่นะจี้
คอนโดห้าพันสามนี่ในขวามือนี่
ห้าพัน
ที่
อันนี้ห้องบอสเหรอ
ที่ทำงานพ่อ
อันนี้มันแจ้งตรงนี้ใช่ไหมมันแจ้งสุดแล้วใช่ไหม
ใช่เป็นสไตล์นี่แหละ
กลางกลาง
ห้องซีอีโอไง
ห้องซี อี โอ
อืม
อุ้ย
มีห้องน้ำไหม
ห้องซี อี โอก็มีไหมน่ะ
ซีโอก็ต้องมีเครื่องดื่มตลอดนี้
เหมาะมาก
เหมาะไหมคุณแม่บ้านเหมาะกับผมไหมนี่
เหมาะมากค่ะ
เหมาะกับการทำงานหรือเหมาะ
เหมาะมาก
ถ้าผมซื้อหลังนี้พวกเจ้าเป็นบ้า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 นใครไหม เป็นบอก
เป็น
เป็นค่ะ
ไปไปบอกเฮียว่ามาอยู่กับผม ถ้าผมซื้อหลังนี้แถมคนนี้ไหม ให้เขาอยู่ประจำหลังนี้เลย
ได้ซื้อตัวเลยค่ะบอส
ซื้อตัว
ซื้อตัว
ซื้อตัวได้เลย
นี่
อันนี้มุมอะไรมุมแบบว่าบ่พื้นหรอ
จิบ จิบกาแฟ
จิบกาแฟตอน
เล่นฮอตเล่นมาฮอต
อันนี้ โต๊ะคุณปู่ไอ้โต๊ะคุณปู่
อ๋อ
อ๋อเล่นบักฮอดเอาเล่นนะ
อุ้ย เพราะคนรวย
มันเล่นยังไงอ๋อ
มันเป็นเหมือนเอ็กไม่มันเป็นเหมือนเอ็กโอ
ยิงโกหรือเปล่าเอโกหรือเปล่า มันเป็น
เรียงเรียงสีถ้าอย่างนี้ก็
เหมือน
มึงรู้บรรยากาศมันจริงนะถ้ามาถ้ามาถ้ามามันเป็นไฟฟ้าบอที่เป็นแบบดึงเอา
นี่ไง ไฟฟ้าหรือเปล่านะ
ไฟฟ้า
อยู่งั้นน่ะ
จังหวะมันไม่ไม่สิดึงยังไงจะได้คือว่าพี่สาย
มันเป็นยังไงคะคุณแม่บ้าน
คะ
แม่บ้านพม่าเป็นไฟฟ้าไหมหรือเป็นแบบดึงดึงเอา
มันมันพับใช้รีโมทไหม
เป็นไฟฟ้า
มีดวงจันทร์ด้วยนะนี่เขาไฟดวงจันทร์
อันข้างล่างเป็นรีโมทอันข้างล่าง
อ๋อ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวอันนี้พาดูจากข้างบนก่อน
ใช่
พี่น้องบ้านนี้หมอไข่บอสมินเขามา
สวยงามมาก
ดี ดีวานี่ คอนเก่าเรา
ดู ดูห้องให้ลูกๆด้วยป่ะนะ
เอาเราไปข้างล่างมาลูกหมดแล้วข้างบนหมดยัง
หมดแล้วจ้า ดูโถงอันนี้โถงโถงอ่า
ให้ดูโถให้ดูกระจกนะที่อย่าให้อย่าให้มันอะไรนะ ดูได้อยู่ข้างหลังก่อสร้างฟิวก่อสร้าง
คุณนะ นี่ไง ไอ้เป็นเป็นบันได
ฟิลเก็บงานเขาอยู่พรุ่งนี้
ใช่
อันนี้เก็บงานรอบอสเลยนะคะ
พร้อมโอน
งานรอบอสมี
บอสบิ๊กพร้อมโอน
คือจะอยู่หลายหม่องแท้ มาแล้วสวัสดีครับเมื่อมาแล้วไปสวนอยู่
ต่อเลยต่อเราเลย
เอา
มาต่อราคาเด้อ
ต่อเรา
ผู้ใดเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
ต่อเลย
บอสจะของห้องกลางเพิ่นถึงมาลดราคา
ต่อราคา ไลฟ์สดต่อหน้าต่อในไลฟ์ค่ะ
ไลฟ์สดนะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เฮียตอนนี้คนดูหกพันนี่เฮียจะลดราคาให้ไหมนี่
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับรถเหรอก็จากผู้ใหญ่บ้านนี่
ไปเปิดกล้องไหนให้เราเบิ่งไงเราบอกไอซี่จะเข้าดูหน่อย
ครับ นี่ครับเฮีย
ให้เราเบิ่งคอมเมนต์ของอย่างไรหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ่าฮะก็เกิดมาตอนนี้ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ชมโครงการได้
ฝนหยุดพอดีหมอ
ฝนหยุดวิ่งเข้ามาเหนื่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อยไปเอื้อนแรงแล้วผมมือมันลงมากหรอก
ตัวถึงตัวราคา นอกกับเศร้านะเหรอเนาะ
อย่าต่อขายจริงๆนะครับ ต่อขายเลยนะครับ
ผมถามว่านี่ถ้าผมซื้อบ้านนี้แม่บ้านคนนี้แถมให้ผมไหม แถมไหมแถมมาอยู่บ้านหลังนี้เลยแม่บ้านคนนี้
ตามใจตามใจทุกอย่างครับ
แม่บ้านเป็นตะเล่นละครดีดี
เอา
เป็นแต่แบบว่า
ถ่ายคลิปเหรอ
เออแล้วแบบความเขาเขา
เอา อันนี้นี่ import จากอังกฤษเลยนะ
บอก
อ้าว speak English
Hi everyone, how are you?
เอาอีกเต็มมาเยอะกว่านี้สิเอาให้รู้ว่า
เลิศ
My name is J D. My team is everyone here.
ไม่ที่อ่านพูดอะไรแบบฟังรู้เรื่อง
เออ
เอาพูดอะไรก็ได้
แต่บอก
มันต้องมีคนคุยกับหนูไงคะ
อ๋อสื่อสารกัน
ของสยาม
สอบถามแล้วเรื่องบ้านด้วย
ฉันพูดภาษาอังกฤษบ้างได้
พูดภาษาไทยได้เขาตอบเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะทำเลย
บ้านหลังนี้แบบเหมาะสำหรับผมไหมฮะ
Yes, it's very nice for you and it's match with you a lot because you is very big boss and everyone know you, you very famous of Thailand, so you have money a lot.
อันเงินเดือนละแสนหนึ่งหมดเลย
ซื้อ
แต่ค่าภาษาเรา
เหมาะกับคุณคุณเป็นคนใหญ่โตมีคนรู้จักคุณเยอะแยะ
เออ
อืม
เหมาะกับคุณ
ไม่ไงแบบว่า
ปาด
จริงๆแล้วก็เป็น เป็นสายลับของทางต่างประเทศแต่ว่ามาแอบอ้างเป็นแม่บ้านเฉย
แต่เรารัสเซีย
เขาปลอมตัวมาเขาปลอมตัวมา
ลูกพี่ลูกพี่ ลบนิดนึง
เป็นเรื่องเรื่องง่ายเป็นพอสวยทำไมมันสวยจังอะห้องครัว
ตัวเนี้ย
ของก็ของก็อยากออกไปใช้แล้วพี่น้อง
ซื้อตัวไปบ้านคนนี้
เอาไป
<laughs> เลือดแห้ง
แล้วโทษที
แค่พร้อมไปต่างประเทศกับเรา
ของเก็บเกือบเลือดแห้ง
แค่ห้องเก็บรองเท้านี่เลิศขนาดนี้
ห้องเก็บรองเท้าครับตอนนี้ก็เก็บ
ไม่ได้ไม่ได้กดแชร์ไลฟ์สดยังนี่
เปิดไม่ได้เปิดเปิดแอร์ให้หน่อยเปิดแอร์ให้หน่อย
กดแชร์กดแชร์ให้กดเอง
ชอบห้องเก็บรองเท้าเว้ย
กดแอร์ไปว่าสิไม่ถือเขาแอร์มันบอกกาวมันจะเข้าแอร์ไม่บอกเนี่ย
แอร์เลิศมากแอร์แบบอันนี้น่ะ
เปิดแอร์ให้หน่อย
หลังบ้านโอ้ยพี่น้อง
แม่บ้านเลิศแห้ง
แม่บ้านของ speak อังกฤษได้ได้หนิ
นี่คือคนชมแม่บ้านตอนนี้
อันนี้คือบอกเลยว่า
สระน้ำเหรอ
เหมาะกับบ้านที่เป็นแบบมีครอบครัวใหญ่
มีตรงนี้ใหญ่
แอร์พิเศษเป็น
เขามีว่าไงบ้างนะที่
อ๋อนี่เป็นเป็น
เป็นแบบว่าเปิด ได้
glass house เราเป็นห้องกระจกนะ
ที่พูดไงที่เราเขาออกกันไหมทีหลัง
สวยงามมากค่ะ
เขาเขาเอินมาอย่างก่อน
ตรงเป็นสกายไลท์ครับ
อ่า สกายไลท์
ไม่ได้เอาไมค์มาครับ
อ่ะเขาแบบนี้
มันติดไมค์แหนบนะอัน ไลฟ์บ่อยต้องมีไมค์ติดตัวแล้วนะบอส อ่าไม่ได้เตรียมตัวว่าอะไรครับ
นี่ บอสใส่ให้คุณเนี่ยล่ะ
อืม
ถามว่ามีบอมีอยู่
มีอยู่
ไม่หน่อยแต่ว่า บอได้มาตั้งใจไหมเขาธรรมชาติเขาเลี้ยวนะเขาไปกดดันอย่างก็ไม่
ใช่ อยู่เฉยก็อยากได้ขึ้นมาก็เลยมาดู
นี่ไง ซื้อบ้านแถมช้อน
แถมทุกอย่างครับหลังนี้หมดเลยครับ
ให้ทุกอย่างแล้วบอกเนี่ย
ใช่ครับอยู่ได้เลยแถมสวนแถมทุกอย่าง
อุ้ยตรงนี้แหมห้องนี้แหม
นี่เขาเลยนี่ก็
ห้องเป็นตะบอพื้นดีมากเป็นแบบ
ทั้งหมด
อยู่ได้ยังไงนั่นเนี่ยนี่เป็นอะไรเดียวเดียวเดียวห้อง
เลิศ
ว่าอันนี้สไลด์ได้นะคะปิดได้
นี่
ปิดได้หรอ ได้ความไปเบียดบอก
เออเลย
ครับ
เอาเผื่อรับแขกตรงนั้นรับแขกตรงนี้อันนี้เบาพื้นหนึ่งคนอ่ะเบาพื้นอีกคนหนึ่ง
แม่บ้านอินเตอร์ แม่บ้านทำงานสถานทูตมาก่อนหรือเปล่า
แบบิดจริงไหม
ซื้อบ้านเพิ่มเหรอครับบอส
นี่ไงแม่บ้านที่ต้องใฝ่ฝันแม่บ้านอย่างนี้ ลูกฉันต้องอยู่กับแม่บ้านอย่างนี้ถึงจะ
เลิศ
speak อังกฤษได้
อืม
ใช่เออ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราอยากให้ลูกเราพูด speak อังกฤษได้ต้องแม่บ้านต้องพูดภาษาอังกฤษได้ แม่แม่บ้านกับบุหูจักบ้านสอนบ้านให้ไหนกับบุหูจัก
แม่
แต่งงอยู่
ซื้อเลยค่ะ
กับเป้าประโยชน์ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอยู่พอคนได้ภาษาอังกฤษก็ว่าได้
ต้องใช้มันต้องใช้เรื่อย
อันนี้ไฟฟ้าบอกเนี่ย
ไฟฟ้าครับอ้าวเลื่อนดูแล้วนะครับ
เออมือติดพันแล้วนะเนี่ย
เลื่อนออกแล้วเลื่อนออกแล้วนะเห็นไหม
ๆโอโล
เห็นไหมล่ะ
กระจกแบบ
ป๊าด
กระจกเป็นกระจกนิรภัย
มูจะบ้านนี่หมอสำหรับข่อยบอ
เป็นใช่ค่ะกระจก
เร็วๆบอกมา
เหมาะทางบ้านเหมาะทางแม่บ้านเลย
กระจก เออครับเป็นกระจกนิรภัยทั้งบ้านเลยนะครับไอ้ทั้งทั้งทั้งเซ็ตนี้เลยครับ
อืม ตรงนี้แล้วภัยนะ
ปลอดภัยโล่งมากกับว่าแต่ บอกวันนี้เราให้
แล้วตรงเข้ามุม
แล้วพี่รู้
นี่เอาบัส เพิ่งเห็นอันนี้
เชคเรียน
อยู่ขอนแก่นจ้า
เหลี่ยมตามาก
อันนี้เพจเลย
นี่น้อง
พยาบาลฟินแลนด์
อันอยู่ขอนแก่นพี่น้องเราเปิดไฟวันนี้
อืม
อืม
โอ้ เมียนเข้ามาบ้านนี้หมด ไม่เอากี่ล้าน เปิดราคาได้ไหมนี่
เนี่ยเปิดราคา เปิดราคาให้
ตัวนี้ห้าสิบห้าล้านครับรวม
ห้าสิบห้าล้านพี่น้อง
รวมรวมทุกอย่างรวมโอนรวม ของแถมรวมจะมีของแถมอีกครับ
ห้าสิบห้าล้าน
เฟอร์นิเจอร์
ทุกอย่างเลยครับสวนเสริญทุกอย่างเลย
เข้ามาตัวกับหัวใจเลยค่ะ
นะครับ
ก็คือไม่ได้หยิบอะไรออกเลย
ใช่ครับใช่
อืม
ค่าส่วนกลางฟรีสองปี
ห้าห้า ห้าห้าเด้อพี่น้อง
คัน คันเจ้าเบื่อสะไว้หน้ามือนี่เจ้าก็ไปไปบึงแก่นนครอยู่ข้างหลัง
ตัวตัวนี้สองร้อยหกสิบเอ็ดตารางวา
เพื่อนให้มาใหญ่มากเลย
นะครับ
แล้วพื้นที่ใช้สอยข้างนอกก็มีแบบเลื่อนเลนได้
ห้าห้องนอนแปดห้องน้ำ หกร้อยเจ็ดสิบตารางเมตร
ห้องนอนแปดห้องน้ำ
แปดห้องน้ำเมื่อฮะเขาก็ได้ครบเมื่อ
ห้องน้ำอะไรห้องน้ำ
เมื่อกี้ยังไม่เข้าห้องน้ำครบแปดห้องอ่ะ
ไม่มันมัน
ซอสมัน
มันข้างบนไหม
เพราะในห้องในห้องนอนจะมีห้องน้ำทุกห้อง
แล้วก็ห้องทำงานเมื่อกี้เล็กๆก็มีห้องน้ำซ่อนอยู่นะ
ห้องห้างกับพี่ของน้ำ
อืม
ป้อนสีเขาบางในอย่างนี้เนี่ยว่าคือคือติดมีของเขาหลายแท้
อืม
ควรอยู่ข้างนอกเราไปเดินได้ไหมนะ อย่าจืดบ้านได้ไหม
ยัง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ยังเหลือลิ้นอยู่
ไปชม
เป็นชมสวน
ว่าติดเขาว่ามันจะจืดเป็นบน ไปรวยเป็นบนไหม ในบ้านเขาจะเขาจะทั่วหรอ
บ้านครัว
ชมสวนนะครับ
เอาอยู่ที่ห้องน้ำเด้อ
นี่ไงอีกหนึ่งห้อง
ครบแปดยัง
ครบแล้ว
<laughs> อุ้ยห้อง
อยากได้หลังนี้
อันอันนั้นห้องอะไรนะเก็บของอะไรนะป่ะ
อยากได้หลังนี้พี่น้องมัน มันเป็นแบบเลือดเป็นแบบเมาดีขึ้นมาอยู่ได้
เอา อันนั้นเดียของนอนมัน
ไอ้มันของน้อยหลังของผู้ของอะไรนั่น
ซื้อหมู่บ้านโครงการอยู่แถวไหนคะ
เป็นซอฟต์
ถามหลายรอบแล้ว
อยู่ริมบึงแก่นนคร
ริมบึงแก่นนะครับ ชื่อหมู่บ้านว่า
งั้นแล้วเมื่อไหร่ก็อยากได้แบบนี้แต่ไม่อยู่ฐานบอกว่าอยู่ฐานแล้วว่า
อยู่รอ
แต่ว่า ห้าห้าล้านใช่ด้วย
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ
อีวันนี้
ดีวานี่นะครับนี่อันนี้ห้องนึง
ริมบึง
ครบแปดห้องแล้วบอ
เว้ยฟังเนี่ยเนี่ยนี่นาทีนี่ บอกว่าพื้นคนอีกแล้วนี่
ที่จิบ
เปียกพอสิขึ้นของเกิดเขาบอก
ที่จิบ ตรงนั้นนะที่จิบเบียร์ นี่เข้าบ้านไม่ได้
เหมาะกับบอสบิ๊กกดหนึ่งเหมาะกับคนอื่นกด สอง
ห้าจุดห้าหรือห้าสิบห้าสิบห้าครับไม่ใช่จุดห้า
ห้าสิบห้าล้าน
ห้าจุดห้าได้ยัง
ถ้าหาจุดห้าก็ซื้อตัวนี้ละโอนเลย ห้าสิบห้าล้านบาท หลังแรกเดี๋ยวก็มาเจอเลย
อืม
หลังนี้โงเฮงดีเหมาะเลยเด่นที่สุดในหมู่โครงการ
แมนครับโครงการดีวันนี้ครับ
ประธานคิดมาว่าว่าลาปากอะไรสวนเท่าไหร่
เห็นไปตัวเห็นไปเลยไปดู
เฮ็ดไปทัวร์เลยเฮ็ดไปเลย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะบอส
เฮ็ดไปเลยบัดนี้เนื้อปกติเปื้อนบัดนี้
คือเจ้าคักไปแล้วนี่
เออเห็นไหมล่ะ
เขาให้ย่องเอา
งานผ้ามันสื่อกับดูดี
มาจำเท่าไหร่คะ
มัดจำได้ไหม
จองเท่าไหร่
เดี๋ยวเสียเรื่องมันจะเปลี่ยนหาทิศทางล่าง
อันพาเซตทาเพิ่นพื้นแล้วสักแสนนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาละ
ยัง
ยังมาจำเท่าไหร่คะ
หนูยัง
ไม่ต้องมาจำครับถ้าผู้ใหญ่บ้าน
นั่น บอส
เข้าอยู่ได้เลยครับพี่กระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
ครับสภามาอยู่โหลด
ขออยู่ก่อนสักเดือนสองเดือน
ผ่อนกับโคผ่อนกับ
เจ็ดพันสองร้อยเป็นพยานนะเฮียเจ็ดพันสองร้อยเป็นพยานเด้อโจยทัวร์เด้อ
เอ่อ
อย่าพูดเลย
ผ่อนกับโครงการก็ได้
เออเออ
สำหรับพี่บอส
ผ่อนได้นะครับ
เดือนละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
โอ้ย
เอา
ร้อยปี
ไม่มีดอกเบี้ย
ถ้ากล้าถ้ากล้าผ่อนถ้ากล้าผ่อน
นี่ไงผ่อนกับเฮียไง
ใช่ใช่ค่ะ
เอากับเฮ็ดงานเสียเหนียวตัวเนาะแค่ไหนสนะ
เออนั่นแหละ เอาเอาขายเลยค่ะขาย ใครจะขาย
ทำงานใช้หนี้แหมแต่ว่า ตัว
ใครจะขายอะไรให้กันวันนี้
ทำทำทำได้เรา
แต่ถ้าเกิดหลังนี้ครับไม่ได้แต่งนะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่ล้าน
บ้านเปล่า
บ้านเปล่า
ถ้าบ้านเปล่าสายสี่ล้านอยากแต่งเองก็ได้
ใช่ใช่ครับเพราะหลังนี้แต่งไปเกือบยี่สิบล้าน
โอ้เสื้ออยู่เพราะว่ามัน
มันเต็มไงครับผนังผนัง
ไม่มีไม่มีไม่มีที่ว่างเลยผนังคือเต็มไปหมดเพราะฟิวนะ
โคมโคมไฟเยอะมาก
ผนังไม่มีเรียบเลย
พวกนี้สั่งทำหมดนะครับโคม
แมน
ฝ้าไม่มีเรียบเลย
ไฟพวกนี้ พวกนี้โคมไฟถึงจะเรียนพวกนี้สั่งทำมีสำเร็จรูป
กล้องวงจรปิดก็ไม่ต้องติดมีแล้ว
นะ
พร้อมอยู่มาก
แต่ที่นี่โครงการเริ่มเริ่มต้น
เอาเราอีเบฟรัส
เริ่มต้นสิบสามล้านนะมี เริ่มต้นตัวเลขสิบสามล้าน
อันนี้หลังใหญ่สุดของที่นี่ใช่ไหมครับ
เหมาะมาก ใหญ่สุดครับ
ใช้ใหญ่สุด
ให้อยู่ขอนแก่น
ถ้าใช้เล็กมันมีบ้านเขามีตัวอย่างให้ดูไหมเขาจะไม่
ไม่มีครับยังไม่มีกำลังทำอยู่ครับ
อยู่
ประมาณสักสักสามเดือนเสร็จ
อยู่ขอนแก่นอยากมาดูจังเลยค่ะ
เขาเบิงโลดพี่น้องอยู่ขอนแก่นเขาเบิงโลด
อยู่ตรง เค เอฟ ซี ครับริมเมืองนครเลยครับ
ครับ
เค เอฟ ซี ทางเข้า
เลี้ยวเข้าทาง เค เอฟ ซี เลย
ครับ
ก็เคยมาที่บ้านแล้วเปิด
อยู่แล้วดูรวยที่นี่
ก็ต้องรวยจริงๆด้วยถึงจะได้อยู่ <laughs> ไม่ใช่ดูรวยนะครับเนี่ยต้องรวยจริงๆอย่าดูอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่ดู ไม่ใช่แค่ดูนะ ต้องรวยจริงๆ
อ่ะโอเคครับเรามีไวน์เสิร์ฟ
มี test ไหมครับเออเออเห็นไหมมี test ไหมคะ
ป้า
มี test ไหมคะ
มีเพชร
เจ้าของโครงการตั้งแต่จะมาเสิร์ฟไว้เสิร์ฟอย่างเนาะ เจ็ดพันท่านกดหนึ่งเข้ามาเร็ว
กดหนึ่งนะครับถ้าให้บอสซื้อกดหนึ่งเลย
บอสจะซื้อเพราะอะไรเพราะว่าได้แถมแก้วไวน์
แถมแก้วมา
บอสบอสได้อย่างนี้
ใช่ แค่
แต่ว่าเพื่อนไหน
ถ้าบอสซื้อจะใครกดหนึ่งอะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวคูณกัน หนึ่งหนึ่งละร้อยถ้าเกิดว่าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแสนล้านก็โอเคนะ
ร้านครับ
หมื่นไลค์ก็ล้านหนึ่งโอเค
ส่วนลดเป็นส่วน
เอาสมมติว่าถ้าอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ส่วนลดล่ะ
ไลค์ไลค์ละสองร้อยให้บอส
เออเป็นส่วนลดใช่ไหมคะ
ถ้าหมื่นไลค์ก็
เออใช่ใช้ส่วนลด
เป็นส่วนลดใช่ไหม
กดไลค์กดกดแชร์เยอะๆนะครับ
เออนั่น
ถ้าโพสต์
จริง
โคตรแต่พี่น้อง
นี้ คันโพสต์นี้ไลค์ฮอตหมื่นเพื่อจะลดให้สองล้าน
รายละสองร้อยอ่ะ
แต่บ้านนี้บ้านนั้นอยู่แล้วมีความสุขแน่นอนเลยเพราะว่า
ใช่
ไม่รู้อ่ะ เบอร์เนี่ย สบายหูมาแล้วบรรยากาศไม่มีอะไรมามาทึบเลยข้างหลังบ้านไม่มีใครไม่มีใครมาบังหลังบ้านเลย
คือ คือคือคือเราเราเน้นที่ออกแบบตั้งใจหลังบ้านใช้ชีวิตจริงๆนะฮะสระว่ายน้ำจะเก็บอยู่หลังบ้านเพราะว่าอยู่หน้าบ้านอ่ะเราคิดว่า มันมันเวลา
ในส่วนตัว
มันมีความเป็นส่วนตัวว่ามันน้อยหลังบ้านอ่ะคุณจะทำอะไร
ไม่แต่ว่ามันก็มีรั้วมีอะไรอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นอีกแบบนึงอันนี้ก็ข้างหลังก็เป็น สบายเสวยนะ
รั้วสูงสองเมตรเกือบสามเมตร
เป็นไงที่ห้องวัน
กระจกข้างบนเป็นกระจกลามิเนตนะครับแตกแล้วไม่ร่วง
อ๋อ
เพราะว่ามันเรื่อง safety สำคัญอยู่
อ๋ออันนี้เป็นม่านที่เปิดได้
อ๋อ
แต่ก็ไม่ร่วงเผื่อมันเผื่อมันเกิดเป็น
ก็ก็เป็นเส้นอย่างเดียว
เหมือนก็อะไรนะครับ
หมายถึงว่าถ้าแต่งก็เป็นเส้นอย่างเดียวไม่ได้แบบ
มันก็จะเป็นมีฟิล์มอยู่ตรงกลาง
เป็นเหนียวไหมมันก็มันรถไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือนกระจกรถยนต์อ่ะ
เหมือนรถยนต์อ่ะ
ล็อกไว้
มันจะแตกมันก็
คล้ายๆนะครับ
ฟิล์มฟิล์มจะ
จะเป็น
แต่ว่าเป็นเม็ดข้าวโพด
ล็อกไว้
ล็อกได้ไหมคะอะไรแบบ
ไม่ลองไม่มีคนลองมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ของตกลงไปแล้วมันมันแตกจริงๆตอนก่อสร้างอ่ะ
อืม
อ๋อแต่แต่ไม่ได้ร่วง
แล้วมันมันก็ไม่ร่วง
ล็อกทีมมา
บอสโนเสี่ยวบอกันบอสบอสไปเสี่ยวที่นี่บอสโนเร็วแท็กหาแล้วเราอยู่ใส่บอสจะสูงเทียบบอส
เดี๋ยวบอสก็มาเดี๋ยวบอสก็มา
ก็สวนก็ไปแล้วมันเป็นร้านๆมันค่าสวนพี่น้อง
นั่งนั่งกินข้าวชมสวนตรงนี้ก็เลิศแล้วนะนี่
ไปว่าคล้ายๆสวนเนี่ยแห้งแห้งแล้ว
หลังเนี้ยได้สวนส่วนกลางวิวสวนส่วนกลาง
ใช่มองไปข้างนอกก็สวย
พลังโซเชียล
ใช่ครับหันหน้าทางทิศ ทางนี้หันทางทิศ
โอเคพี่น้องนี่แหละผู้ใดสนใจก็เบิ่งออเดอร์อยู่ริมบึงแกงอยู่หลัง
ทิศใต้
เค เอฟ ซี นะครับเดี๋ยว นั่งฝันกัน ได้หมดทุกอย่างที่เห็นเลยใช่ไหมฮะ
ทุกอย่าง
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ทุก
จริง
ช้อนบ่วงอะไรก็ได้หมด
แม่สั่งกับพวกยังเลย
ในฮอตช้อนทอง
หนูบริไม่เก็บขึ้นเนาะ
เฉพาะ
ไม่
เขาใช่
แอร์
ค่ะยกได้หมดเลย
แล้วเขาเก็บคืนไปอย่างนี้
ดูแอร์สังเกตแอร์แอร์ก็เป็นล้านแล้วครับที่นี่แอร์ทุกห้อง
เออเอ๊ะมันเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลุ่มๆเงี้ย
เขาเรียกว่าแอร์สามร้อยหกสิบองศา
โอ้
หมุนรอบทิศทางส่วนข้างในเขาเรียกว่า
อืม
one way นะครับแอร์
มาทางทางเดียว
ออกออกทางเดียวมันมันจะมีการรักน้ำอยู่ในตัวสำเร็จรูป
โอเคไปหน่อยบ๊ายบาย